ยัมพทันตาเทวะสวนกาโล อายัมพทัน ตา สิบนิ้วข้าพเจ้า จะขอน้อมก้าวขึ้นเหนือเสียง สิโร ที่พยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ อาติยวงศ์อันเรืองเดชอีข้าวไทยเทเวศทั่วทิศา
นี่แม่จินตนานะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสัพโกเทวินโท ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญท้าวสกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้า จอมโลกโลกาของเทพยดาเจ้าทวนทุกสถาน พิมานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึง 16 ห้อง ช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาลเมื่อได้สดับสารตามทิพยโสตขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธีข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญพระพิฆเนศวรเจ้าพระวิษณุกรรมเพชรหลูกันปัญญาสดและไพศาลข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองและป้องกันสัพยันตรายอย่าได้มาก้ำกลายในพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วยว่าวันนี้ณวังปู่ปาริจิต นาลุงพลป้าแตนบ้านจำปาดงแห่งนี้นำโดยคุณชัยพลคุณสมพรพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนทุกท่านทุกคนทั้งหลายได้กระทำการอันเป็นมหามงคลยิ่งได้จัดตั้ง สร้างวิมานพรหมขึ้นไว้ในสุขวสถานที่แห่งนี้ จึงได้อัญชลีอัญเชิญองค์พรหมเลสยามภูมาสถิตประดิษฐานขึ้นสู่อยู่ยังแท่นที่ เพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้สักการะและขอพร และเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ให้ธุรกิจหน้าที่บริษัทมนโอมพงทรัพย์แบรนด์ทีพีสกินให้มีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จให้ได้มีกำไรเป็นร้อยล้านพันล้านปราศจากอุปสรรคและปัญหาทุกประการทั้งอนาคตและปัจจุบัน จึงขออัญเชิญเหล่าทวยเทพเทวาทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการอันพระสยมพรหมยานพระอิศวรพระนารายณ์ท้าวสกเทวราชพรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุรีท้าววริวราชศาสนัยไตรตึงอัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมผู้เหมาะสมกับงานพิธีนอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าอมรินทร์อินทาพระแม่อุมาเทวีพระนางรัศมีพระนางสุรัสวดีแล้วยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบไปด้วยบุญญาฤทธิ์อีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวาขอจงมาชุมนุมกันในงานมงคลในวันนี้ทุกพระองค์ด้วยเถิด ลั่นของชัยก้าวลา เรียนเชิญคุณชัยพลและคุณสมพรนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้ ที่องค์ผมนะครับโปรยสูงๆนะครับทำกิจการงานใดๆก็จะสูงยิ่งขึ้นไปเสร็จแล้วก็มาโปรยที่พระพาพิธีนะครับและก็ศาลเจ้าที่ตายายด้วยนะครับณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะอ่านโองการอัญเชิญองค์พรหมเลสยามภูซึ่งสถิตประดิษฐานอยู่ยังวิมานชั้นดุสิตข้าพเจ้าขออัญเชิญมาสถิตประดิษฐานยังแท่นที่เพื่อจะได้ขอพระพรและบารมีองค์พรหมเลสยามภูช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเคหสถานณวังปู่ปาริจิตแห่งนี้ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยสัพยันตรายอย่าได้มาก้ำกายในสถานที่นี้ขอพรและบารมีจงคุ้มครองให้ตลอดกาลทุกโศกโรคภัยถ้ามีอยู่ในร่างกายและจิตใจของบุคคลใดที่อยู่ในสุขวสถานที่แห่งนี้ก็ขอจงช่วยปัดเป่าให้ปราศจากหายสิ้นไปด้วยดีด้วยเถิดและขอพระพรชัยขอให้ท่านทั้งหลายบุคคลใดที่ได้บูชาและกราบไหว้ขอบารมีองค์พรหมเลสยามภูจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมั่งคั่งไปด้วยเงินทองทรัพย์พัสดุข้าวของขอให้เนืองนองพร้อมทั้งยศถาขอให้เจริญวัฒนาถาวรอยู่ณที่นี้ขอให้อายุ ของทุกท่านทุกคนจงยืนยงพร้อมพงเผ่าและบริวารผู้จงรักภักดีปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรไม่มาย่ำยีให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีบารมียิ่งยืนนานชัยมังคลังพระวันตุเม ลั่นของชัยก้าวลา สัทธพุทธวาคัสสัมชังสัมราชอินุสานุเตอา ลั่นของชัยก้าวลาต้อนรับมงคลณกาลบัดนี้ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญญาณบารมีแห่งองค์พรหมเลสยามภูองค์พระพรหมสี่พระพักตร์และตายายเจ้าที่คุณยายเงินมาคุณตาทองมีขอนอบน้อมอัญเชิญเสด็จสู่เทวรูปที่ประดิษฐานอย่างแท่นนี้เพื่อให้ผู้คนได้กราบไหว้และขอพรเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จด้วยบุญญาฤทธิ์เทวฤทธิ์และฤทธานุภาพขอนอบน้อมอัญเชิญเข้าสู่ประทับองค์เทวรูปด้วยณกาลบัดนี้ คุณชัยพลและคุณสมพร และเวลานี้ได้เลิกงามยามวานและดิถีปลอดโปร่งดีแล้วไซขออัญเชิญท้าวมหาพรหมท้าวบดีพงพิทักษ์ผู้เรืองเดชเสด็จจรดีขึ้นสถิตอย่างอาจอันวิจิตรโอฬารพร้อมด้วยบริพารเทพธาดาณศาลวิมานองค์สถานีคมบดีอีกเทวดาและอารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาณสถานที่แห่งนี้ ขอให้คุณชัยพลวิภาคุณสมพรหลาโพและวงศาบริวารจงมีอายุวรรณะสุขะพละด้วยสิริและมงคลอันเปี่ยมล้นแห่งเมตตาโปรดประทานให้หลั่งมาพินโยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ลั่นของไข่ก้าวลา
คุณแม่จินตนานะครับได้ร่วมพิธีนะครับ เป็นพิธีอันมงคลมากนะครับนะ
ครับลำดับต่อไปก็จะได้ขอน้อมอัญเชิญนะครับคุณยายเงินมาคุณตาทองมีนะครับตายายเจ้าที่ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะครับ
สุดยอดเลยนะครับ เป็นวันที่ยิ่งใหญ่มากนะครับในวันนี้นะครับ ของพวกเราก็ลุงพลป้าแตนและก็ FC ลุงพลทั้งหมดนะครับ
อัคคีพาหุอุขังอหังทัตวาแห่งวิญญาณบุพชนต้นตระกูลอภิปูชยามิสาธุอุกาสะข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณตาทองมีคุณยายเงินมาขอบารมีตาทองมียายเงินมาที่เป็นเจ้าที่ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาสถิตประดิษฐานขึ้นสู่อยู่ยังศาลที่ตั้งหลังใหม่นี้ขอให้ช่วยดูแลนิวาสสถานบ้านเรือนและวังปู่ปาริจิตแห่งนี้ทรัพย์สินของคุณชัยพลคุณสมพรและบริวารซึ่งมีใจภักดีพร้อมเครื่องบัตรพีรักษาหารสังเวยดังเฉลยน้อมสุคนตนเครื่องหอมประพรมให้ได้ตั้งใจบรรจงเป็นพิเศษขอให้เสด็จขึ้นประทับอย่างพระพาสมดังเจตนามโนสารบวงสรวงเทวสการะสังเวยโภชนาหารทั้งข้าวหวานอันบริสุทธิ์อุดมเลิศด้วยยินดีขอให้คุณตาทองมีคุณยายเงินมาและตามั่นยายรวยจงรักษาหน้าที่นี้ให้ตลอดกาลทุกโศกโรคภัยถ้ามีอยู่ในร่างกายและจิตใจของบุคคลใดที่อยู่ในสุภวะสถานที่แห่งนี้ขอจะช่วยปัดเป่าให้ปราศจากหายสิ้นไปด้วยดีด้วยเถิดและขอพระพรชัยขอให้คุณชัยพลและคุณสมพรพร้อมทั้งครอบครัวเรือนและวังปู่ปาริจิตแห่งนี้จงมั่งคั่งไปด้วยเงินทองทรัพย์พัสดุข้าวของให้เนืองนองพร้อมทั้งยศถาขอให้เจริญวัฒนาถาวรอยู่ณบัดนี้ขอให้อายุทุกท่านทุกคนจงยืนยงพร้อมพงเผ่าและบริวารผู้จงรักภักดีปราศจากสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายไม่เข้ามากั้นกลายและราวีขอให้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี มีบารมียิ่งยืนนานของพงเผ่าบริวารทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ
ลั่นของไทยเก้าลาน เจ้าหน้าที่จุดธูปกำมือหนึ่งนะครับให้ทางลุงพลป้าแตนนะครับได้ปักเครื่องสังเวยนะครับปักที่บายศรี3ดอกแล้วก็ที่เครื่องสังเวยอาหารคาวหวานอย่างละ1ดอกนะครับครับจุดธูปนะครับจุดธูปกำมือหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่อยู่ไหน
ลุงพลทำเอง
เจ้าหน้าที่หาย ตอนนี้ลุงพลเป็นทั้งหน้าที่เป็นทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็เป็นทั้ง เจ้าของที่ดินแล้วก็เจ้าของเจ้าภาพนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์พีรชาติช่อง YouTube ยืนหนึ่งลุงพล
ครับก็เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
ให้ทางปู่จงอานะครับ
คุณแม่เป็น FC หมีแพนด้า
ลำดับลำดับที่
ดึกดื่นขนาดไหน
นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะ
ดึกดื่นขนาดไหนคุณแม่
สุดยอดเลยนะ
ครับได้
ก็อยู่
ครับที่เห็น
ทำการ ใส่พานธูปที่เครื่องสักการะบูชานะครับ
มาร่วมงานใหญ่งานนี้เนาะ ท่านสุดยอดสุดยอด
ที่บายสีให้
กันสิ่งดีๆ
ใช่
ครับ
สี
ค่ะ
ครับครับ
เลย
ใช่เราชอบสิ่งดีๆค่ะ
ทุกบายสีเลยแล้วก็ส่วนอาหารถวาย
มันจะเป็นแลนด์มาร์คให้กับ
ค่ะ
ผลไม้นะครับ
ใช
มันจะเป็น่แลนด์มาร์ค
ก็เตรียม
มันจะเป็นแลนด์
ให้กับคน
ต่อ
มาร์ค
พื้นที่
นะครับ
ให้กับคนพื้นที่
หลังจากนั้นก็จะได้กล่าว
ด้วยแล้วก็
ถ้า
คำถวายเครื่องสักการะบูชา
ต่างจังหวัดมาเที่ยวนะ
ไม่มีองค์ประกอบอย่างนี้
หลังจากนั้นแล้วนะครับก็เดินทาง
จะไม่มีเจอแต่ละท่านมาเนี่ยสุดยอด
นะทาง นะครับได้
ทั่วประเทศเลยนะครับ
ลำถวาย
มาจากทั่ว
แต่ละคน
องค์พรหมนะ
ประเทศบางท่านมาจากสิงคโปร์บางท่านมาจากแคนาดาที่เมื่อคืนบางท่านมาจากประเทศสาธารณประชาชนลาว
องค์เจ้าที่ตายายในวันนี้นะครับ
อืม
FC เรามาทั่วโลกเลย
มีหนองคายมีพัทลุง
ค่ะ
หนองคาย
ภูเก็ตก็มี
ภูเก็ตโอ้โหเชียงใหม่ก็มา
มา ทั่วประเทศทั่วทุกที่เลยใช่ค่ะใช่
คือไม่ต้องโปรโมทเลย
ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้
อ่า ใช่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 
เพราะฉะนั้นความดี
ครับเดี๋ยวทาง
ความดีก็นำความดีมา
ลุงป้านะครับลุงป้าจะได้แจกธูปนะครับแจกธูปให้กับทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในวัน
สุดยอดสุดยอด
ใช่ไหมอาจารย์
นี้
ใช่ใช่ใช่
ที่ได้ร่วมพิธีบวงสรวง
ความไม่ดีก็ไม่ได้มา
ใช่ฮะใช่
ชัยฟ้ามหาพรหม
มาแต่ความดีๆ
นะครับ
มีแต่ความดีๆ
เดี๋ยวทาง
มีแต่คนดีๆมารวมกัน
ลุงป้าจะได้
ใช่
แจกธูป
แล้วไม่ต้องโปรโมทเลยนะครับเพราะว่าดังทั่วโลกแล้ว
ธูปให้กับทุกท่านนะครับ
ดังทั่วโลก
มันไปอยู่แล้วเพราะเรายูทูบนี่ก็ไป
ใช่
สุดยอดสุดยอด
YouTube อะ
ผมบอกชาวบ้านทุกวันเนี่ยเขาได้ยินหมด
สาธุ
นาทีหนึ่งส่งภาพได้เป็นล้านล้าน
ใช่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 
ใช่ใช่ค่ะท่านใช่ โอ้ยดูเร็วๆเร็วๆรีบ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 
ครับขอ เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เปิดขวดน้ำ เปิดขวดน้ำหน้าโต๊ะนะครับหน้าโต๊ะที่พระพาพิธีนะครับเปิดขวดน้ำได้เลยนะครับหน้าศาลเจ้าที่ตายายแล้วก็หน้าศาลองค์พรหมนะครับให้เปิดฝาน้ำได้เลย
มาเป็นกำลังใจป้าแตนครับ
คะ
อาจารย์พิรชัดครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หน้าศาลนะครับ
โอ้น่ารักมากน่า
เพิ่ง
ศาลตา
รักมาก
เห็นครั้งแรกเนี่ยเห็นแต่ในจอ
ยายเห็นไหมครับมี
ลุง
น้ำ
ขอบคุณมาก
ดูทุกวันเลยลุงอะ
เดี๋ยวนี้ต้มน้ำสะอาดนะครับเปิดฝา
หาป้าแตนเนี่ย โอ้โหสุดยอด
ปักธูปไหมคะ
ขวดน้ำได้
ที่เจอ
ปักธูปไหม
เลยนะครับ
คุณแม่จินนาปักธูปปักธูป ตอนนี้คุณแม่จินนาปักธูปแล้วนะครับนะ
ซึ่งจะได้มาถ่ายคลิปเลยนะไปถือฉัตร
เนาะ ครับสวัสดีครับ นี่ นะครับสุดยอดเลยเจอแต่ในภาพกันนะ
ฉัตรจะเข้ามาให้กำลังใจอยู่บ่อยๆนะครับ
สุดยอดสุดยอดนะครับนะครับ เมเดครับเมเดสวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ
ยังไม่ได้สัมผัสเฉพาะอาจารย์ทุกคนยูทูบเบอร์สัมผัส
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้เจริญเจริญ
ทุกคนจะสัมผัสทุกคนที่ได้มามันไม่ค่อยได้มาง่ายๆมาทัวร์คันที่5ค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับ
อิสระอารมณ์ศิลป์
ครับครับ
ครับโต๊ะ
สาธุมาจากกรุงเทพ
ครับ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 
องค์พรหมนะครับยังไงช่วยดูเทียนไฟนะครับอย่าให้เทียนไฟล้มนะครับ
อันนี้องค์ลุงพลกำลังปักนะครับ ขอให้ความเจริญเจริญเจริญ ครับ
สวัสดีค่ะกับลุงพล
ทุบหมดทุบหมด ครับ เดี๋ยวโอ้ทูบตกใส่เท้าลุงพลนะครับโอ้โหไม่เลย
อาจารย์ปากยังครับ
ยังครับผมยังครับขอบคุณมากครับ ท่านทนายเอาทูบมาให้นะครับ
ใคร ที่อยากจะรวยนะครับจะได้ช่วยกันปัก
สาธุสาธุนะครับอาจารย์ร่วมปักนะครับ นะครับสุดยอด
ครับเปิด
อันนี้พี่หนึ่งฤทัยนะครับพี่หนึ่งฤทัยปักนะครับสวัสดีครับผมพี่นนท์ครับสวัสดีครับสวัสดี
ผลไม้นะครับฝากไว้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ ที่วางแผ่นด้วยนะครับ
นัน Channel เอง
ครับ
จดลงได้
ค่ะ
นัน Channel นะนัน
เลย
ใช่ฮะใช่ฮะนัน
Channel นะครับ
Channel เองนะคะ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะ
ผลไม้ ครับ
ท่านทนายปัก
ครับ บายสีปัก3 ดอกนะครับบายสี ผลไม้ใส่ดอกเดียว
อ๋อ ต้องปักไปเรื่อยๆใช่ไหม
รวยทุกคนรวยทุกคนต้อง3 ดอก
<laughs> ท่านทนายท่านทนาย
มาบริเวณนี้รวยทุกคน
ใครอยากจะรวยอยากรวยต้องช่วยกันปักครับ
รวยรวยรวย
ครับผมสุดเลยสุดเลยสุดเลย
ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหน
ใช่ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
สายใยสายบุญทั้งนั้นเลยนะพี่เนาะ
อ่าใช่ใช่
ขอบคุณ